Roleplay Company Presents ขอการกระจายกำลังเป็นรูปสามเหลี่ยมนะฮะ คุณอยู่ทางซ้ายผมใช่ไหมระยะนั้นนะฮะห่างๆหน่อย โอเค คนอยู่ดูแนวหลังนะครับ ใครอยู่ข้างหลังครับผม
ครับ แบงค์ครับแบงค์
คุณแบงค์นะฮะ เป็น
ฮะ
backup โอเค ไปครับ ขึ้นพลเข้า คาสิโน พร้อมนะครับ
โอเค
ไป
ไม่แล้วแต่ว่านี้ที่ถาม
ถ้าผมหยุดแสดงว่าต้องตรวจเช็คนะครับ
โอเคฮะ
คนทางขวาก็ดูทางขวา คนทางซ้ายก็ดูทางซ้ายของมือ เดี๋ยวเราชิดในกำแพงเดี๋ยวเราเช็คอีกทีนึง ตอนนี้วิ่งที่โล่งไปก่อน ลง
ซอมบี้กำลังวิ่งมา
ไม่ ฆ่าซอมบี้กัน โอ้โห เลือดอาบเลยนะ
โอ้โห อีกแล้ว
หาย
ร้องเลย
ผมอีกแล้ว
เดี๋ยวผมนี่ดีกว่า เดี๋ยวผมอันนี้ให้ แบนเดจให้ คุ้มกัน
ผมมี
นะ
fracture ด้วย
ขาหักเลย
เดี๋ยวทำให้เรากัน
ครับไม้ครับไม้ครับไม้ คุณบูมดูลาดราวไหมครับ
ครับผม
มันตบแรงจัง
แรงดิ ครับไม้มาหนู วินหลุดปะเนี่ย
เอาผมครับ
โอเคครับเลย ผมจะทำให้สำรองสักอัน เอาใส่ให้คุณ ใครใช้ AKM 101 นะ ตะวินเหรอ
ได้
มีแม็กครบยังอ่ะ
ครบแล้วครับ
โอเคครับ
ด้ามจับผมจะพัง ต้องหาใหม่
ค่อยหาก็ได้ เป็นไงดีขึ้นไหมครับ
โอเคครับ
พร้อมครับ ขอเช็คหน่อย ตรงเนินไม่มีอะไรครับเคลื่อนมาเลย เคลื่อนไปจนถึงตรงมุมกำแพงอ่ะแล้วก็ เช็คทางลาบ ลงไปตรง ปั๊มน้ำมัน ทำไมมันโล่งอย่างนี้วะเนี่ย ปั๊บเพื่อนพ่น คือแผนของเราอย่างนี้ เดี๋ยวจะมี2คนเข้าค้นข้างในนะครับเดี๋ยว ผมจะอยู่หลังเมืองนะครับส่วนคุณ บูมเนี่ยจะอยู่หน้าเมืองตรงเนินแบบ ตรงเนินป่าโล่งๆครับ คุณบูมพอจะเห็นภาพไหมครับ
เห็นครับ แต่ผมไม่
คุณบูมอ อกไปตรงแถว ตรง ที่มีโรงนาใหญ่ๆ ตรงลานโล่งๆครับ ผมจะเข้าข้างหลังตรงป่าทางนู้น แล้วก็สองคนตรวจ เข้าค้น เดี๋ยวให้ผมเช็คเสร็จแล้วก็สองคนเข้าค้นนะครับเริ่มจากทาง ปั๊มน้ำมันโอเคไหมครับ
โอเคครับ
โอเคงั้นแยกย้ายฮะเดี๋ยวผมไปอยู่หลังเมืองอยู่หลังตรงจุดที่ผมซุ่มก่อน พลระยะประชิดผมว่าเข้าไปในแนวป่าสนใกล้ๆปั๊มน้ำมันก็ได้ครับแต่อย่าใกล้มากเดี๋ยวโดนระเบิด
ให้ผมวิ่งไปทางไหนคุณบอกด้วยนะครับ ให้ผมวิ่งไปทางไหนคุณบอกด้วยนะ
คุณบูมเหรอ
ครับผม
คุณบูมคุณเห็นถนนไหมล่ะ
ครับครับ
ก็ถ้าคุณเห็นถนนคุณก็มันจะมีฝั่ง ทางซ้ายของถนนนะครับเป็นลานโล่งตรงหน้าเมือง ตรงป่านั้นเช็คตรงป่าก็ได้เอามอสซินเช็คตรงป่า เดี๋ยวผมจะเข้าหลังเมือง พลระยะประชิดเข้าไปป่าสนตรงแนวหน้านะครับ
ครับผม
ได้ข่าวว่าเขาเปิดเมืองใหม่ตรง ฝั่งเลยคาสิโนออกไปทางซ้าย เดี๋ยวเราค่อยกระจายและเช็คไปเรื่อยๆ ประจำตำแหน่งแล้วบอกนะครับ <coughs> เดี๋ยวถ้าผมออนไลน์เดี๋ยวผมจะบอก
ให้ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงเนินใช่ไหมครับตรงเนี้ย
อยู่ตรงเนินป่าสนนะครับ
อ๋อครับ ให้มองดูถนนเห็นถนน
ไม่ตรง
ดูป่า
เนินทางซ้าย คุณเห็นทาง ถนนลูกรังที่เป็น ที่มันจะขึ้นไปทางหลัง airfield ไหม
ครับ
นั่นแหละครับมันจะมีเส้นหนึ่งที่มีตรงไปจนถึง ไอ้ โรงนา คุณต้องขึ้นไปถึงตรงเส้นนั้นนะครับมันจะเห็นเมืองทั้งหมด
เดินตามถนนลูกรังไปใช่ไหมครับ
ครับ เพราะถ้าคุณเดินตามถนนลูกรังมันจะเจอ โรงนาแล้วมันจะมีต้นไม้แถบแถวบนนะฮะ
ครับผม
ต้นเนินเขาข้างบนนะครับตรงนั้นนะจุดซุ่ม มอสซินต้องซุ่มระยะนี้พอ คนระยะประชิดเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ
ออนไลน์ยัง ไหนคุณบูมอยู่ไหนอ่ะ
ผมวิ่งยังไม่เจอลงนาเลย
หืม มันต้องเจอถนนก่อนนะถนนเล็กๆอ่ะ ถนนเป็นลูกถนนลูกรัง
ครับถนนข้างๆลูกรังผมเห็นละผมวิ่งตามถนนอยู่
อ่าฮะ ฮะ ไม่เห็นมีนะ จุดไหนวะเนี่ย
ผมวิ่งไปเรื่อยๆ
วิ่งขึ้นไปข้างบนนู่นนะ
ครับผม
ไม่ใช่ลูกรังที่เราผ่านมานะ
ครับ ลูกรังข้างๆอ่ะ
ลูกรังข้างๆตรงปั๊มน้ำมันอะ เข้าใจตรงกันไหมเนี่ย ผมแปลกว่าผมไม่เห็นคุณวิ่ง
ผมอยู่ตรงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
เอา ไปทำไมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะ
ผมลงแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ลูกรังเส้นนั้น ลูกรังเส้นนั้นมันเป็นเส้นหลังเมืองผมมาตรงนี้แล้ว
อ๋อครับ
คุณวิ่งกลับมาก็ได้เลี้ยวขวาครับ
ครับ
เข้ามาเลยก็ได้ครับสองคนนะ ตั้งแต่ลงนาไปนี่ไม่มีอะไรไม่มีการเคลื่อนไหว ป้อมตำรวจก็ยังไม่เห็นการเคลื่อนไหวเลย เข้าเช็คลงนาก่อนก็ได้ครับคุณวิน
ใช้โรงงานเหรอเลย
ครับผม คุณบูมอยู่ไหนครับ
วิ่งกลับมาที่เดิมครับ
วิ่ง
ผมอยู่จะเข้าลงน้านะ
มีสองคนนะอยู่ข้างในถ้าเจออีกคนที่สามก็ไม่ใช่เราแล้วล่ะ
ตอนนี้ผมอยู่หน้าโรงนาแล้ว ปั๊มน้ำมันเคลียร์
อือฮึ กำลังจะวิ่งเข้าลงนาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเนี่ยอยู่สองคนแล้วเดี๋ยว
ครับ
อ๋อ
คุณวินแล้ว
โอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว งั้นคุณบูมวิ่งตามถนนมาก็ได้ครับเข้าเมืองไปเลย
อืมใช่
คุณวิน
อ๋อถามว่าไงลูก
เอ้ยคุณ
พี่หายหมด
บูม
ครับ
คุณบูมคุณเห็นแท้งน้ำไหม แท้งน้ำสีแดงอ่ะ
อ๋อขายของพอรู้แต่ว่าพี่ไม่มีเดี๋ยว
ผม หลงอยู่ในป่าอยู่เลยเนี่ย
พอพี่จำราคาไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่เดี๋ยวพี่เอาก็ได้
ชิบหายแล้วไง
กำลังหาถนนหลักอยู่
เออขายของพี่จะมีพี่ไม่ได้อยู่แล้วพี่กลับมาอยู่บ้านแล้วไงพี่ชอบไปเที่ยว
ผมเจอแล้วถนนหลักอ่ะ
ครับ
แล้ว
ขอบคุณมาก
วิ่งเข้าเมืองเข้ามาในเมืองครับ
วิ่งไปทาง
เดี๋ยวสองคนรอแป๊บนึงนะผมขึ้น
ใช่
ตรงนี้ก่อน
เอาหมวกคาวบอยเปล่า
เข้าในเมืองต้องกระตุกแน่นอน เมืองนี้ตัวโหดเลยนะน่ะเริ่มเด็ดเริ่มตกอะ อันนี้เราปฏิบัติการ4คนพอเนี่ย
พี่ถามเลยพี่จะบอกว่าพี่ยังไม่พอลูก ต้องหก อย่าบอกพี่นะ เพราะว่าพี่เดินทางไม่ถึงนะพี่อยู่3 เดือนพอ หมดเลยค่ะพี่เลยอยู่ที่บ้าน พี่จะให้
ใครก็ได้คนหนึ่งถือใช่ผมกำลังวิ่งไป
พี่แมนกำลังวิ่งมาแล้วเปล่า
ถือมอดถือ AK ให้ผมนะครับ ผมจะเอามัดสิ้นสองข้างบน
ว่าวันไหนที่เราแบบไม่โต พี่จะพาพี่
ถือ AK หน่อย
เดี๋ยวพี่จะไปเดี๋ยว
คุณบูมอยู่ไหนครับคุณบูม
กำลังวิ่งไปครับ
ครับ
ถึงปั๊มน้ำมันละผมเห็นปั๊มน้ำมันละ
ซอมบี้วิ่งเข้าไปในโรงนา เข้าไปเช็คเลยครับในเมืองโล่ง เจอ MP5 บอกอยากใช้
พี่แมน
ครับ
เข้าไปเช็คเลยเหรอ
เขาเช็คเลยลง
LAK อ่ะ
นะ AK ถือไปให้ผมด้วย
โอเค
ซอมบี้วิ่งมาอีก
เหลือปะล่ะเค
เขาเช็คในเมืองโลดครับ
ไปแล้วเด้อ
ไปครับไปเคลื่อนเลยเคลื่อนเลย
มีผ้าไหมผ้าผมมันเน่าแล้วอะ
อันเน่าอ่ะเดี๋ยวผมโยนผ้าให้อยู่ข้างล่างนั่น
ฆ่าซอมบี้แป๊บครับ
นี่ผมกำลังจะโยนผ้าให้ ได้ยัง ตรงพื้นอะ
ตรงไหนวะ
ชิบหายแล้ว
มาครับ
โยนผ้ามันไปตกตรงไหนวะเนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมเคลื่อนพ้นแล้วนะผมเคลื่อนที่มาแล้วนะครับ
ขึ้นไปเลย เข้าไป3คนก็ได้ครับ ซอมบี้นึกว่าคนตกใจ ได้ยินเสียงไหม
เฮ้ยใครยิงอ่ะ
ผมยิง โอ้โหซอมบี้วิ่งไล่จัง
คุณวินมีผ้าไหม
ได้
ทำไมซอมบี้มันเยอะอย่างนี้
เจอเสื้อฉีกไปด้วยเสื้อ
ขอบคุณมากครับ ไปครับไปต่อ
ระวังนะอาจจะมีคนเข้ามา ถ้ามีคนเข้ามาพยายามเจรจาก่อนนะครับ เจรจาก่อน
โอเคครับ
ให้เขาพูดอยู่กันดาวกัน แต่ถ้าเขาตั้งการ์ดปืนก็ อย่างที่ว่า เราก็ต้องป้องกันตัวนะ ซอมบี้เยอะมาก ถึงไหนแล้วครับ
อยู่ในบ้านครับ ขอยิงซอมบี้หน่อยครับ
นี่เมืองนี้ยังแหลกน้อยนะแม่ง ไปเจอเมือง โอ้โหมาเป็นเบือเลยเว้ย ถ้าตรวจเช็คเสร็จนี่เดี๋ยวปิดภารกิจ ไปรวมตัวกันที่ สถานีตำรวจนะครับ คอยเช็คเสร็จก่อน ผมบี้ไปข้างหลังครับ คุณบูม บุ๊บเรียบร้อย ได้จัดการให้ อ้าวคุณบูมตายผมว่าแล้วไง
เอาผมตาย
ชิบหาย มีเครื่องปั๊มหัวใจไหมครับ
ไม่มีเลยครับ
โอ้ชิบหายแล้วคุณบูมตายผมว่าแล้วอย่า กำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งสู้ผมจะลองจะยิงให้
มันตบผมแค่สองทีผมตายเลยครับ
คุณบูม คุณป่วยอยู่ด้วยไง
อ๋อ
ใช่ป่ะ โอ้โห
ไปเกิดใหม่ไหม
เกิดใหม่เลยครับไม่มีอะไรช่วย
เข้าสถานีตำรวจ
โอ้ ชิบหาย
ชีวิต
ตายเลยผมเห็นถากตายด้วยเมื่อกี้
สองทีเท่านั้นนะครับ
ครับ
ร้องโอ้คำเดียวตายเลย
ในตัวมีอะไรเนี่ย
มีปืนมีอาหารนิดหน่อย แล้วก็มีไอ้ยาสีฟ้ากับยาสีแดงครับ
โอ้ตบโอ้โหมันตบเสื้อพังเลยว่ะ ทุกอย่างพังหมดอ่ะ เดี๋ยวผมเทคมอดซินแล้วกัน
ตัวยายแก่
เคลียร์นะครับ เมืองนี้ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีคน
ไม่มีคนเลย
ใช่ครับ
อะไรวะ
ไปกินข้าวหรือเปล่า
ใส่ มอสซินไม่มีอันนี้เหรอครับ ไม่มี scope เหรอ ของคุณบูมอะมอสซินมี scope ไหม
สโคปตรงไหนครับ
ติดตรงหัวปืนอะไว้ส่องอะไม่มี
มีแต่กล้องครับ
scope ไป scope ตรงติดตรงปืนไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับ
เอา จะใช้มอสซินเนี่ยนะ สุดยอดอะนาย
มัน drop มาให้ผมสามอย่าง มีกันดีด แล้วก็ มีกันดีดแล้วก็ ไอ้
ไม่แก
กล้องครับ
ยิงยิง โอ้โห
เลือดไหลระวังตายนะ
เคลียร์เลยครับ <laughs> เดี๋ยวมันโหดจริงๆซอมบี้
พี่ฝากเก็บ AK ได้ป่ะผมเจอโมซินอยากใช้
เนี่ยมอซินที่ถือก็ได้นี่ตรงที่ข้างล่าง
พี่แมนมีผ้าปะ
มีครับ
ผมเกลี้ยงแล้ว
โอ้ยป้ามาข้างหลัง นะครับเอาผ้าไปพันนี้ผ้าผมทิ้งไว้ข้างล่าง
โห อะไร ขอบคุณครับ
เข้าป่าเลยดีกว่ามั้ง ไม่ปลอดภัยอยู่แถวนี้ นี่ภารกิจเราก็ตายไปหนึ่ง บอกแล้วอย่าสู้กับซอมบี้โหดจริงๆแพทนี้
เออซอมบี้ไม่ค่อยไหวเลย
อืม มันตบผมสองทีเองนะตายเลยอะ